โอ้โหทุเรียนเขาสวยนะเนี่ย สวนพี่สาวอยู่ที่ นิคมพัฒนา จังหวัดระยอง โอ้โห นี่นี่ถึงแล้ว โอ
ไฟร่วง
้
โอ้ยใจหายหมด
โอ้โหแต่ว่า ติด โอ้ยลูกเยอะนะเนี่ยห้าสิบขึ้นนะเนี่ย
ใช่หนูยังไม่ได้แต่งอีกทีเนี่ยไม่รู้จะยังไง
โอ้ยลูก
แต่ลูกกิ้วกิ้วก่อนก็มีอยู่เนาะ
สวยนะทรงเนี้ยทรงรุ่นเดียวของพี่หานเลยเนี่ย
เลิก
ใช่ครับโอ้โหทุเรียนนิคมพัฒนาระยองนะโอ้โหทุเรียนแบบทุเรียนนี้ไม่ต้องขายลงเลยนะฮะ คือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายเนี่ยของพี่สาวนี่นี่เจ้าของอยู่ตรงนี้สวัสดีพี่สาวสวัสดีครับพี่สาวปลูกทุเรียนกี่ต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทางเนี้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ ตรงนี้มีอยู่ ยี่ห้าต้นเนี่ยล็อกเนี้ย
ยี่สิบห้าต้นโอ้ยอายุกี่ปีนะพี่
อันนี้เข้าปีที่หก
เข้าปีที่หกโอ้ยกำลังได้
หกเต็มแล้วหกเต็ม
กำลังโอ้ยกำลังเนี่ยไปดูตรงนี้หน่อยเนี่ยเนี่ยแล้วพี่ติดทุกต้นไหมเนี่ย
เนี่ยก็มีสองรุ่น
อ๋อ
มีรุ่นนี้เพิ่งหางแย้ร่วงเนี่ยเพิ่งบานไปเมื่อได้ ได้เมื่อสองสามวันเนี่ย
คือปีนี้ได้ ได้ลูกค่อนข้างเยอะเนาะพูดถึงได้ทุกเกือบทุกต้นเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยมีมีทุกต้นเลย ยี่สิบกว่าต้นมีต้นเล็กเยอะอยู่
เอ่อต้นเล็กอันนู้นเพิ่งได้สองเข้าสามปี
อืม คือ ที่นี่อ่ะรอบๆเนี่ยเป็น โรงงานอุตสาหกรรมเป็นแหล่งความเจริญทั้งนั้นเลย
ใช่
แต่ว่าของเรา คือทำทำสวนเลยเนาะพูดถึงไม่ต้องไม่ต้องไปไปทำพวกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมเลยนะ
จ้ะ
ทำเรื่องการเกษตรโดยเฉพาะเป็นทุเรียนด้วย โอ้โห กี่ไร่ครับพี่ตรงนี้
โหทั้งหมดมันเจ็ดไร่
โอ้เจ็ดไร่
แล้วก็ค่อนปลูกทีแรกยี่ห้าต้นก่อน
อืมเป็นไงบ้างพี่เอ่อ ได้ใช้อาหารพืชมาเนี่ย
อ่าก็ก็ก็ดีนะค่ะ
ปีหนึ่งละ อืมเนี่ยดู
มันสะดวกต่อคนใช้อ่ะ
สะดวกเนาะ
อ่าสะดวกต่อคนใช้คนฉีดยาคนที่บ้านอ่ะ <laughs> ไม่ต้อ้งกลัวอะไรนะ
โอ ครับอืมถือว่าปีนี้เป็นปีกำลัง
ไอ้ต้นนี้มารุ่น
โอ้อันนี้ก็มีดอกอันนี้ดอกเออ
อ่าอันนั้น
ครับดอกเป็นหางแย้ละ แต่อันนี้อันนี้จะเป็นลูกเท่า ไข่ห่าน เนี่ยเท่าไข่ไข่ห่านไข่ไก่ไข่ห่านแล้วแต่
เจ็ดวันก็ฉีดทีนึง
ทุกๆเจ็ดวันแล้วพี่
จ้า
พี่สาวใครคนทำเนี่ย
แฟน
อ๋อ
คุณอำนวยก็ทำ
อ๋อพี่อำนวยทำ
จ้า
อืม โอ้โหเนี่ยไซส์หกปีสวย
หกปีเต็มเลยอันเนี้ย
หกปีสวยเลยเนี่ยต้นยี่สิบกว่าต้นปีที่ปีที่แล้วได้
ปีที่แล้วมีมีอยู่สี่ต้น
อ๋อปีที่แล้วได้สี่ต้น
จ้ะ
แต่ปีนี้ก็เกือบ
หมดเลย
เกือบหมดเลยยี่สิบกว่าต้นหมดเลย
หมดเลยอ่า ทีแรกก็ไปหมดแล้วมาออกชุดหลังนี่อีก
โอ้โห อ๋อในชุดหลังนี่นี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็พาดูดูชุดหลังนิดหนึ่งนะเพิ่งมานี่นี่เพิ่งมานะเพื่อนเนี่ยนี่ที่ใครที่ไม่ติดแต่ตอนนี้น่าจะมารุ่นนี้เนาะที่
กำลังเป็นเป็นหางแย้ เนี่ยหางแย้
บนๆกันตอนแรกอะ โอ้โฮ แล้วอย่างงี้ให้น้ำยังไงครับพี่ตอนนี้
อันนี้ขึ้นสิบห้านาที
อ๋อ สิบห้า นาที เออ
จ้ะ
มันเป็นหางแย้แล้ว
เออเพราะว่าเราต้องปิดหัว
โอ้โฮ สุดยอดเลยที่ตรงนี้เนาะ พูดถึงอุตสาหกรรมแต่ว่าเรามาทำเกษตร
อันนี้มันก็เป็นข้างหลังนี่ก็เป็นโรงงานหมดเลยนะ
แล้วโรงงานล้อมหมดเลยนะเพื่อนๆ
ใช่ใช่
จริงๆ แล้วพี่กบไม่ได้ให้ให้ดูนะ โซนนี้นะ คือเจริญมากอะ คือ
ไม่มีใครทำสวนเลยนะ
ไม่มีใครทำสวนเลย แถวนี้นะแต่
มีแต่บ้านเช่า
แต่จริง ๆ แล้ว เออใช่
แล้วก็หมู่บ้าน
ใช่ ๆ แต่ส่วนใหญ่คนเขาลงทุนทำบ้านเช่าอะไรต่างๆโรงงานมันเยอะอะ
อ่าเพราะว่ามันโรงงานมันเยอะ
แต่ว่าเรามาทำแนวนี้พี่ พี่ว่าดีไหมฮะ
ก็ก็ดีค่ะ
มัน มันไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมาก
ใช่อยู่บนนั่นก็ลงสวนเงียบดี
เงียบดี
อ่า
เออ เนี่ย แล้วก็มันเป็น เขาเรียกว่าธรรมชาติอะนะ สีเขียวอะนะ แล้วน่าจะ
มือ
ตั้งใจตั้งใจก็คือจะทำเป็นเกษตรตลอดต่อไปเลย
มือ มือใหม่เลยนะ มือใหม่เลยนะไม่เป็นเลยมีเกษตรเข้ามาลงเขาก็เนาะแนะนำเป็นกลุ่มเข้ามาเป็นกลุ่ม
มือใหม่ด้วย อืม เขามาชม
เขามาเขาก็ไม่ได้ตาชมตามสวนหรอกจะไปประชุมที่บ้านลุงห่วยบ้านลุงห่วยเขาจะมีทุเรียนเยอะ
ครับ อ๋อ
อันนู้นเขามีทุเรียนเยอะก็เป็นประธาน
อ๋อ ครับ
อยู่ข้างล่าง
ปีที่แล้วได้เยอะไหมครับ สี่ต้นน่ะ ได้กี่
สี่ต้นได้สามหมื่น
โอ้โฮ
อืม
อา
ประมาณสามหมื่นตอนนั้นร้อยร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
อืมขายร้อยสามสิบ
อืม ดูปีนี้ของพี่เขาเนี่ย ลูกเนี่ยร่วม ๆ น่าจะ
วันนี้ก็ต้องแต่งอีกแล้วเนาะ
โอ้โฮ อันนี้ต้อง ต เออ แต่ย ยังไม่ต้องแต่งก็ได้เนาะพูดถึงเพราะว่ามันยัง
เออ กลัว กลัวใบอ่อนด้วย
กลัวใบอ่อนนะ ให้ดึงอาหารไว้มาที่ลูกได้ นี่ ก็เป็นทุกต้นเลยเนาะ
จ้ะ
แล้วกล้วยอะไรด้วย ด้วยไหมครับ?
เอากล้วยนี่ของพี่สาว
อ๋อ ของพี่สาว อือ แล้วทำไมพี่สาวถึงตัดสินใจปลูกทุเรียนน่ะ ตั้ง หกปีแล้วอะ
ไม่รู้ไม่รู้กัน
แล้วเคยปลูกทุเรียนมา
<laughs> ตอนนั้นปลูกเป็นเป็นยางนะหมดเลยนะเป็นสวนยางหมดเลยทั้งทั้งแปลงเนี่ยสวนยางหมดเลยแล้ว
เออ โอ้ โอ้โฮ
อยู่ๆมามันมีสระน้ำไงแฟนก็บอกว่าค่อนเอาไว้กินค่อนยางเอาไว้กินปลูกทุเรียนตั้งยี่สิบต้นเนาะเอาไว้กินกัน
ครับ โอ้โฮ
เออแล้วทำไปทำมามันก็ขยับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ครับ อืม แล้วเอายางออกไปก็คือ
เอออีอีล็อกบนเพิ่งได้สี่ห้าเดือนนะสี่เดือน
ลงทุเรียน ของ ของพี่สาวทั้งหมดไหม ต้น ต้นเล็กที่ผ่านมา
ใช่ใช่
โอ้โฮ
ลงเมื่อปลายเดือนกรกฎาน่ะ
ปลายเดือน โอ้ ก็สวยมากเลยนะ
เออลงมูซันคิงกับหนามดำ
โอ้โฮ
<laughs>
สงสัยเลียนแบบพี่กบแน่นอนเลย
เออ
อืม
มีก้านยาวหน่อยว่าจะตายจะตายปีนี้เอามาออกดอกเยอะเลยอ่ะ
ไหน ไหนขอดูก้านยาวหน่อยพี่
นี่เดินไปต้นตรงนู้นด้วยต้น
โอ้โฮนี่เพื่อนๆเนี่ย ทุเรียนอยู่ที่บ้านค่ายนะ อยู่ตรงหนองสะพาน
เออเขาเรียกเขาเรียกกระเฉด
เอออยู่ตรงนี้นิคม ตอนนี้นิคมแล้วนะ
เขาเรียกกระเฉดบน
กระเฉดบนใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โฮ แล้ว โอ้โฮ ปีนี้ ปีที่แล้วก็ไม่ได้ขายที่ไหนเลยใช่ไหม
เออขายที่บ้านนี่แหละ
โอ้โฮ ขายที่บ้าน สงสัยขายไม่ แป๊บเดียวหมดเนี่ย
เออ
ขายของไม่โอ้โฮนี่
นี่ต้นนี้เข้ามารุ่นหลัง
นี่คือ
หมอน
หมอน
นู่นนะก้านยาวอยู่ต้นนู้น
หมอนมารุ่นนี้นะฮะ รุ่นอันนี้คือรุ่นนี้นะของพี่เขานะ มีสอง
เนี่ยแล้วก็มีก้านยาวต้นเนี้ย ต้นนู้นมันจะตายน่ะ นอนแฟน
อืม
คุณหน่วยลงมา
อ๋อพี่อำนวยมาแล้ว โอ้โห นี่ก้านยาว
เออใส่ยิบซ้ำนะ
อ๋อ เออพี่ใช้ยิบซ้ำด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ ทีแรกว่าไม่มานะเพราะว่าหมอนเข้ามาก่อน
เพื่อนๆดูนี่ก้านยาวของมันก้านยาวจริงๆนะ
ใช่ก้านยาวจริงๆเลย
ที่เขาบอกก้านยาวเนี่ยอ๋อนี่ก้านยาวนะเพื่อนมันยาวมากอะ
ยาวมากเลยอ่ะ
ยาวเป็นฟุตอะโอ้โหเนี่ยดู
เออ
นะครับเนี่ยดู เนี่ยพี่กบก็ยังไม่เห็นก้านยาวชัดเจนเท่าไหร่
ปีที่แล้วได้ สิบเท่าไหร่ลูกอ่ะเนี่ยได้สิบกว่าลูกนะ
สวัสดีครับพี่อำนวยสวัสดีครับ <laughs>
ปีที่แล้วก็ได้สิบสิบกว่าลูก
โอ้โห
เราเองเรายังไม่ได้กินเลย
โอ้โหสิบกว่าลูกก็ไม่ได้กินด้วย
<laughs> ได้กินลูกเล็กนิดเดียว
อ่าแล้วแล้วปีนี้นะน่าจะไว้สัก
เออมีหลงมีหลงก็สองลูกอยู่ข้างบนน่ะ
ได้ โอ้โหต้นนี้น่าได้ไว้ยี่สิบลูกได้นะเนี่ย
น่าจะนะ
ได้ได้ครับพี่
อืมแล้ว
แล้วต้นนี้
ตอนนี้ปีที่แล้วไม่ออกเขาเรียกอะไรนะอะไรนะเรียกอะไรนะ
เป็นไอ้นกกระจิบ
เออเขาว่าทั่วกระติบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อืมเพิ่งเป็นปีแรกเนี่ย
ไอ้ไอ้นกกระจิบนะไม่ใช่นกหยิบนะ
นกหยิบอยู่ข้างบนนู่น
อ๋ออันนี้นกกระจิบนะ
อ่า
นะนกกระจิบนะเพื่อนเออมา
ปีที่แล้วก็ไม่มีนะ
อ๋อแต่ปีนี้มีมีดอก
ปีเนี้ยปีนี้จะออก
น่าจะได้อยู่หลายลูกอยู่
น่าจะได้อยู่ ให้ลองชิมบ้างเนาะ
โอ้นกกระจิบเหรอ
เออ
มันมีสองอย่างคือนกหยิบก็คือนกหยิบ
ใช่นกหยิบเนื้อเหลือง
นกกระจิบก็คืออืมนกนกหยิบเนื้อเหลือง
มีอยู่ต้นหนึ่ง ซื้อมาไม่รู้หรอกว่าอะไร
อืมอืมอืม โอ้โห เป็นเป็นพี่กดขับรถมาเนี่ยคือโรงงานบ้านจัดสรรเต็มไปหมดแล้วพอมามาสวนตรงนี้แล้วมันเป็นแบบนี้
อืมใช่ มี เนี่ย
เรียกว่า
มีแต่หมู่บ้านแล้วมีแปลงนอกเขาลงอีกอีกล็อกนึงหรอ
อืม
ลงทุเรียนเยอะเลย
คือ อ๋อดีมากเลย เนาะมีเกษตรเป็นเราทำเรื่องนี้มันยั่งยืนด้วยนะพูดถึงอยู่ยาวอ่ะ อืม
ป่วยเนี่ยมันป่วย
อ๋อ
ต้นว่าใส่ไอ้นี่ไว้น่ะ
ไอ้ต้นต้นนี้
อ่า
อ๋อมีมีอยู่ต้นหนึ่ง
ซ้ำอะไรไว้นั่นแหละ
อันนี้
แล้วมันออกดอกมาน่ะ
โอ้มีดอกด้วยนะเนี่ยเห็น
เอาไปแล้วของมันป่วย
มี มีดอกนะแต่มันก็รัดใบมานะ
เออต้น มีใบมามีอะไรมาอยู่มีป่วยอยู่ต้นหนึ่ง นะมีป่วยอยู่ต้นหนึ่ง อืมผมก็พาชมเนาะนี่คือใครที่อยู่แถวหนองสะพานนะอยู่ร้านกาแฟอะไรนะตรงนี้ร้านชื่อร้านอะไรของพี่อะ
เก้าห้าโฮมคาเฟ่
เก้าห้าโฮมคาเฟ่เนาะอยู่ที่หนองสะพาน
จ้ะ
นี่กระเท
กระเฉดเฉดเฉดบน
เขตบน
อืมเฉดบน อ่า
ต้นนู้นนกหยิบ
นี่ก็ประมาณสักน่าจะอยู่ประมาณสัก พฤษภาเนาะ
ของคุณโรจน์เขารุ่นไหนอ่ะรุ่นเนี้ยนะ
ก็น่ารุ่นนี้ฮะ
รุ่นเนี้ยเนาะ
ครับ เนี่ย
ดูตลอดดูคลิปตลอด
ครับโอ้โห โอ้โห
เรามือใหม่เนาะ
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่ก็ นี่ก็น่าจะได้อยู่สามสิบลูก
ต้นนี้ห้าปีเนี่ย
ต้นนี้ห้าปีเองเหรอ
ได้
ทีหลัง
โอ
ทีหลังปีนึงเลย
ซ่อมซ่อมนะซ่อมทีหลัง
้ดูสิ
ใช่เพราะว่าเป็นต้นส้ม
โอ้นี่ โอ้โห
มันเป็นนกหยิบไงแล้วนกหยิบตายแล้วเลยเอาเอาหมอนมาซ่อมเนี่ย
หมอนทองอ๋อ
อันนี้นกหยิบ
อ๋ออันนี้นกหยิบเอาไปดูนกหยิบของพี่เขา
จ้ะ ปีที่แล้วได้กินลูกนะ
อ๋
โต
เนื้อเหลืองมากเลย
อ
เอ้ยมันหลุด
นี่
มันหลุดไปเยอะเลย
อืม
นี่นี่นี่นกหยิบนะนกหยิบมัน
แต่ลูกเนี้ยสวยลูกบนเหรอ
นี่
เป็นลอน
นี่
ลูกบนเหรอสวย
นี่นี่นกหยิบจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้พวกเอ่อหนอนพวกแมลงอะไรใช้ตัวไหนครับพี่
หาคนใช้
ใช้ ใช้ยาอะไรบ้าง
อ๋อมัน ก็มีของพวกพี่
พวกอับบาพวกอะไรใช่ไหมหรือว่า
พี่คนนิวเลย
พี่โฟนิล อ๋อนก
ผมก็ใช่ไปทั่วเหมือนกัน
เออนกหยิบ
หา
นกหยิบมีต้นเดียวเนาะ
จ้า
ต้นเดียว
ธรรมดามีสองต้นแล้วมันตายเลยเอาหมอนมาใส่
อ๋อ ครับ
ต้นนั้นอ่ะ
อืม
มองไปมันน้อยไปน้อย
อันนี้อันนี้เป็นมู
โอ้อันนี้มูซังคิงเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ผล
อ๋ออันนี้อันนี้หมอนทอง
เอออันนี้หมอน
เอออันนี้หมอนทองเนาะเออ
ปีที่แล้วมีสามสี่ต้นเนี้ย
โอ้โห พี่แล้วไม่เคยทำทุเรียนเหรอแล้วเออแล้วเราเราทำงานแล้วเรายังไงเราได้ความรู้ยังไง
ไม่เคย ก็ ดูใน YouTube แหละดูคุณโรจน์เขาเขาเขาบอก
ครับ
ติดตามตลอดอ่ะ
อืม
เออดูว่าเขาทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็
แนะนำ
แฟนเขาก็ทำตาม
ครับ
บอกเขาว่าเออ น่าจะดีนะมันก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยมันไม่ต้องฉีดอะไรเยอะ
อืม ก็จริงๆที่ใช้ก็คือส่วนใหญ่ก็มีอาหารพืช
เดี๋ยวนี้ก็มาน้อย ใช่ค่ะ
จุลธาตุ
จ้ะ
แคลเซียมโบรอน
จ้ะ
ทางดินก็ใช้ยิปซัม
ก็ จ้ะแล้วก็
สิบห้าห้ายี่สิบ
ห้าห้ายี่สิบ
แล้ว
อันนี้ใส่ไปหนแล้วนะเดี๋ยว
สารปรับปรุงดินก็ก็ใส่
ใส่
ใส่แล้วด้วย
จ้ะ
พอพี่กบเอามาให้ โอ้โหนี่ถือว่า
ตั้งอยู่ด้วยเดี๋ยวว่ารอให้ลูกมันสักนี่นะก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่
ทุเรียนยี่ อ่าให้ลูก ให้ลูกเท่าประมาณสัก อ่าไข่ห่านหรือ
ของนม
ครับห้าสัปดาห์ขึ้นไปอ่ะใส่ได้แล้วถ้าห้าสัปดาห์ขึ้นไป นะ นี่ฮะ มันเริ่ม สร้างเม็ดสร้าง แล้วตอนนี้ให้น้ำยังไงครับแปลงของพี่ ตอนนี้ กี่นาที
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบวัน
สามสิบวันเว้นวัน
วันเป็นวันแต่เนี่ยยังคิดว่าจะต้อง
อ๋อ
จะต้องเพิ่มอีกน้อยปะ
ครับ เพิ่มได้ครับพี่ได้ครับ
เออ
ร้อนเนาะ
เพิ่มห้านาทีเนาะ
เออ
อืม
ต้องทยอยทยอยไหม
ทยอยทยอยค่อยๆขยับขึ้นอย่าห้วมห้าม
หรือจะหายทุกวันก็ต้องลดอีนี่ไปอีกนะ
ครับถ้าทุกวันก็ต้องลด ลดเอ่อเวลาลง
ยี่สิบ
เนี่ยพี่กบก็มาอยู่ที่อ่า ตำบลอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัด ระยองนะเป็นทุเรียน ตอนนี้ถือว่านิคมพัฒนาเนี่ยมันเป็นเมืองอุตสาหกรรมไปแล้วครับแต่ว่า ยังมีสวนของพี่สาวบอกว่ามีไม่กี่สวนหรอกที่ ทำทุเรียนอยู่ตอนนี้ นอกนั้นก็จะมีเป็นสวนยางเดิมนะ สมัยก่อน สมัยก่อนนะแถวนี้ก็เป็นสวนยางพารา นะ แล้วก็ตอนหลังก็พอนิคมอุตสาหกรรมเข้ามาลุกถึงที่ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นบ้านจัดสรรเนาะ บ้านเช่าอะไรต่างๆนะชาวบ้านแถวนี้มีที่ก็จะเป็นบ้านเช่านะครับ ทุกคนก็ไม่เดือดร้อนหรอกชาวบ้านนะ เพราะว่าอะไรที่ทางแถวเนี้ย ราคาแพงแพงนะครับ อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาหันมาทำเป็นเกษตรแบบนี้ พี่กบก็มองว่ามันยั่งยืนนะ คือ อ่ามัน สร้างความยั่งยืนนะ โดยเฉพาะคนชอบ การใช้ชีวิตแบบทำเกษตรทำอะไรต่างๆ จริงๆอาชีพเกษตรเนี่ย เป็นอาชีพที่มีความสุขมากๆนะ ถ้า ถ้าเรารู้จัก การพัฒนาการปรับตัวเองนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะการตลาดการขายของอะไรต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย เอ่อมันก็สามารถขายไม่ยากละไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนจะถูกกดราคา ถูกพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบทุกวันนี้เอาเปรียบกันไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไร เพราะมีสื่อไงฮะ นะครับ ใครที่อย่างเงี้ยฮะของพี่สาวเนี่ยผมว่า ใครที่รู้จักร้านกาแฟ เก้าห้า โฮมคาเฟ่อะไรแถวๆนี้ก็มาติดต่อพี่สาวได้เลยเนาะเตรียมมารับที่นี่มาทานที่นี่ได้เลย อยู่ที่นิคมพัฒนานะครับ จังหวัดระยอง เนาะเดี๋ยว ช่วงท้ายนี้ ก็อยากจะ เนี่ยฮะ ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้น่าจะถึง ไว้ห้าสิบลูกเลยเนี่ย
เดี๋ยว
นะ
ตอนตอนนี้ยืนยืนต้นละแปดสิบลูกตั้งต้นต้นละแปดสิบลูก
เออเนี่ย
เนี่ยนะ ถึงเลยอ่ะ
ถึงครับต้นละแปดสิบ
ต้นนี้โอ้โหดูลูกเต็มหมด
เดี๋ยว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 ต้องเคลียร์ออกอีกทีนึง
เออ
เจ้าของยังทำใจไม่ได้ เออ
เออเนี่ยฮะ
เดี๋ยวถ้าเราเบ่งภูเบ่งอะไรเนาะมันก็จะ
ใช่
มีไอ้นี่ขึ้นอีกนิดนึง
แต่น้ำไม่ขาดนะพี่นะ
จ้าน้ำไม่ขาดน้ำดี
น้ำดี
จ้ะ
อืม ก็ถ้าน้ำดีก็ถือว่า
อันนี้จะเป็นทรงกลม ตัวนี้จะทรงกลม
เนี่ย ลูกทรงเนี่ยสวยนะฮะ สวยมากนะครับ ทรงสวยอยู่นะฮะ นะครับ ทรงสวยนะครับ สามภู ห้าภู หกภู ห้าภูนะ ห้าภู นะครับ เยอะนะฮะ โอ้โห แบบ
อีตอนมันเล็กๆเราก็มองยังน้อยอยู่เนาะ
สวยๆ อ่า เดี๋ยวประมาณไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเยอะ
อ่า
อืม โอ้เนี่ย ก็วันนี้มาชมสวนพี่สาวก็ขอบคุณพี่สาวมากเลยที่พามาชมสวนวันนี้นะ ขอบคุณครับ พี่สาวเผื่อใครอยากจะติดต่อแถวนี้อยากจะมาชมมาดูเบอร์ติดต่อยังไงฮะมีติดต่อได้ไหม
<laughs> อ่า อ๋อ ก็เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
อ่า
สี่ห้าศูนย์ศูนย์หกสองหกจ้ะ
ครับ อ่าติดต่อพี่พี่สาวได้เลยนะสวน
อ่ามาร้านกาแฟก็ได้
ร้านกาแฟชื่อร้านกาแฟ
อ่าเก้าห้าโฮมคาเฟ่ค่ะ
เก้าห้า โฮมคาเฟ่นะครับอยู่
อ่าเปิดทุกวันเว้นวันอาทิตย์
อ่า ครับแล้วก็เข้าไปใน Google ก็ได้นะ
จ้ะ
ก็มาชมสวนพี่เขาได้เลยหรือจะมาอุดหนุนกาแฟพี่ก็ได้หรืออุดหนุนทุเรียนก็ได้นะปีนี้ทุเรียนคิดว่า ขายที่ไหนเนี่ย
ปกติก็ขายที่บ้านเลยเขาจะมีโรงพวกโรงงานเข้ามาซื้อกัน
อ๋อ
เออแล้วก็พวกพวกนักทีมปั่นจักรยานคนที่เขาปั่นจักรยาน
อืม
อืมเขาก็ พวกพ้องเนาะ
ก็ พวกพ้องแป๊บเดียวงั้นก็ไม่ไม่เป็นห่วงเรื่องการตลาดนะ
เออแป๊บเดียว จ้ะ
ราคาปีที่แล้วได้ดีไหมพอใจไหม
ร้อย ร้อยประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบแต่ว่าปีนี้เห็นได้ข่าวว่าสองร้อยกว่า
ไม่รู้
ครับโอ้โหก็นะเห็น
<laughs>
นะใน ในในเพจอะไรต่างๆเขาบอกว่าราคาประมาณสองร้อยขึ้นนะนะก็ ปีนี้ทุเรียน อ่าน้อยลงกับกว่าปีที่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ข่าวนะ ก็ใครมีทุเรียนก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับราคาไม่มีทางน้อยลงกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับเพื่อนครับ พี่กบก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ